สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการจัดการคลังสินค้าแบบง่ายๆ โดยการใช้ Excel นะคะ และนี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องการจะทำนะคะ ก็จะเป็นตารางข้อมูลสินค้านะคะ จะมีรหัสสินค้าค่ะ เมื่อเรากรอกรหัสสินค้าไปนะคะ ก็จะแสดงข้อมูลของสินค้านะคะ ชื่อสินค้า ราคาต้นทุน ราคาขายนะคะ และเมื่อเราเปลี่ยนรหัสสินค้า หรือว่ากรอกรหัสสินค้าใหม่นะคะ ข้อมูลก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยค่ะ และเราก็นะคะก็จะทำการดึงข้อมูลการขายนะคะ เช่นจำนวนที่เราขายได้จำนวนคงเหลือในสต็อกค่ะ แล้วก็ราคาขายรวม และเรานะคะก็จะทำแผนการขายสินค้าคงเหลือค่ะ โดยจะมีการทำส่วนลดนะคะ ตามปริมาณสินค้าคงเหลือค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะจะเป็นประมาณการยอดขายรวมและสถานะของสินค้าค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นภาพรวมตารางข้อมูลสินค้านะคะ ที่จะมีรหัสสินค้านะคะ ที่เราสามารถกรอกหรือว่าเลือกลงไปได้นะคะ แล้วก็จะโชว์ข้อมูลสินค้าค่ะ ข้อมูลการขาย รวมไปถึงแผนการขายสินค้าคงเหลือนะคะ โดยการมีส่วนลดนะคะที่เราจะทำ และก็เป็นประมาณการยอดขายรวมค่ะ รวมไปถึงสถานะของสินค้าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาดูข้อมูลที่เรามีนะคะ โดยข้อมูลที่เรามีนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ตารางนะคะ โดยจะประกอบไปด้วยตารางที่ 1 นะคะ รายการสินค้าที่จะมีรหัสสินค้านะคะ ก็จะมีอยู่ 18 รายการด้วยกันนะคะ และต่อมาก็จะเป็นชื่อสินค้า ราคาต้นทุน ราคาขายจริงนะคะ แล้วก็เป็นจำนวนที่ขายได้ค่ะ แล้วก็มีจำนวนคงเหลือในสต็อกค่ะ ซึ่งถ้าในส่วนนี้นะคะ มีการปรับเปลี่ยนเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะ แล้วก็ตารางข้อมูลสินค้าของเรานะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนตามไปค่ะ ในส่วนของตารางที่ 2 นะคะ ก็เป็นเกณฑ์การสั่งผลิตสินค้านะคะ โดยเราจะกำหนดขึ้นมา 3 เกณฑ์นะคะ ก็อันแรกก็จะเป็นถ้าเรามีสินค้าตั้งแต่ 0 ชิ้น หรือว่าถึง 39 ชิ้นนะคะ ก็ให้ผลิตสินค้าเพิ่มนะคะ แต่ถ้าเรามีสินค้า 40 ถึง 79 ชิ้นนะคะ ก็ให้เตรียมผลิตเพิ่มค่ะ ถ้ามีสินค้า 80 ชิ้นขึ้นไปนะคะ ก็สินค้าก็เพียงพอนะคะ ไม่ต้องผลิตเพิ่มในตอนนั้นนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะกลับมาที่ตารางข้อมูลสินค้านะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะทำการสร้าง drop down นะคะสำหรับการดึงรหัสสินค้าค่ะ จากข้อมูลตารางแรกนะคะ ที่เป็นข้อมูลตารางสินค้าค่ะ จะเลือกไปที่ data validation นะคะ แล้วก็กดเลือก list ค่ะ ในช่อง source นะคะ เราก็จะเลือกเป็นข้อมูลค่ะ ตั้งแต่ A1 ถึง A18 นะคะ ในคอลัมน์ D ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็จะเห็นนะคะว่าจะมี drop down นะคะที่เราสามารถที่จะเลือกรหัสสินค้าได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของชื่อสินค้านะคะ เราก็จะใช้สูตร index ในการลิงก์ข้อมูลมาค่ะ โดยสูตร index นะคะ เราก็จะเริ่มโดยการเลือกที่ข้อมูลที่เรามีนะคะ เป็นข้อมูลทั้งหมดค่ะ ก็จะคลุมไปเลย แล้วก็ทำการล็อกนะคะ แล้วก็ในส่วนของลำดับของแถวนะคะ เราก็จะใช้สูตร match ค่ะ ในการหาสินค้า A9 นะคะ โดยการที่เรานะคะก็จะไปหาสินค้า A9 จากตารางข้อมูลรหัสสินค้าของเรานะคะ ก็คือส่วนนี้ ในคอลัมน์ D นะคะ เพื่อที่จะดูว่า A9 เนี่ยอยู่ในแถวที่เท่าไหร่นะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็จะเลือกเป็น exact match นะคะ เพื่อที่จะให้มันตรงนะคะ ส่วนในคอลัมน์ number นะคะ เราก็จะเลือกลำดับของตารางนะคะ ในคอลัมน์ที่เราเลือกในตอนแรกนะคะ ก็จะเป็นในคอลัมน์ D ตั้งแต่รหัสสินค้าไปจนถึงคอลัมน์ I นะคะ ทีนี้นะคะพอตรงนี้เป็นชื่อสินค้าใช่ไหมคะ มันก็จะลิงก์กับคอลัมน์ D นะคะเราก็จะนับไปคอลัมน์ที่เป็นชื่อสินค้าก็จะเป็นแถวที่ 2 นะคะ ก็จะใส่ไปเลข2ค่ะก็จะโชว์ข้อมูลขึ้นมาค่ะ จะเป็นสินค้า A9 นะคะ ลิงก์ข้อมูลที่ชื่อว่าผ้าเช็ดจานนะคะ ต่อไปในส่วนของราคาต้นทุนนะคะ เราก็จะใช้สูตรเดียวกันในการลิงก์ข้อมูลเลยค่ะ แต่ว่าในส่วนของราคาต้นทุนนะคะ มันอยู่ในคอลัมน์ F นะคะ ก็ถ้านับไปเนี่ย มันก็จะอยู่ในคอลัมน์แถวที่ 3 นะคะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนเลขตรงนี้เป็นเลขที่ 3 แล้วก็จะได้ข้อมูลออกมานะคะ ต่อไปก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เราก็จะเปลี่ยนแค่ตรงที่มันเป็นแถวนะคะ สุดท้ายก็คือนับแถวไปนะคะ ก็จะทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ ในต่อไปก็เป็นจำนวนคงเหลือในสต็อกนะคะ ก็จะใช้สูตรเดิมเลยค่ะ แล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนแถวนะคะ ต่อมานะคะในส่วนราคาขายรวมนะคะ เราจะคิดจากราคาขายจริงคูณกับจำนวนที่ขายได้นะคะ ก็จะได้ยอดขายรวมออกมานะคะ ก็ถ้าดูจากในแถวนี้นะคะ ก็จะดูราคาขายของ A9 นะคะ 24 บาท ก็จะไปคูณกับจำนวนที่ขายได้ 247 ชิ้นนะคะ ก็จะได้ราคาขายรวมมาที่ 1,928 นะคะ ต่อมานะคะในส่วนของราคาขายสินค้าคงเหลือนะคะเราก็จะมาคิดว่าถ้าเราขายได้เนี่ยจะได้จำนวนเท่าไหร่นะคะ ก็จะเอาราคาขายนะคะไปคูณด้วยจำนวนที่เหลือในสต็อกนะคะ ก็จะได้ออกมา ก็สินค้านะคะเหลืออยู่53 ชิ้น ขายราคา 24 บาท ถ้าเราขายหมดนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ 1,272 บาทค่ะ แต่ว่านะคะเรามีสินค้าคงเหลือนะคะ เราก็จะมาวางแผนการขายนะคะ โดยการให้ส่วนลด โดยเราจะอ้างอิงจากจำนวนคงเหลือในสต็อกนะคะ โดยจะกำหนดเกณฑ์ขึ้นมาค่ะ ก็คือ 300 200 แล้วก็ 100 นะคะ โดยกำหนดเกณฑ์ก็คือถ้าสินค้านะคะเหลือมากกว่า 300 ชิ้นในสต็อกนะคะ ก็จะลดให้ 10% ค่ะ แต่ถ้าสินค้าในสต็อกนะคะเหลือไม่ถึง 300 แต่ว่ามากกว่า 200 ก็จะลดให้ 7% ค่ะ แล้วก็สุดท้ายถ้าสินค้ามีมากกว่า 100 ชิ้นนะคะ แต่ว่าไม่ถึง 200 ชิ้นก็จะลดให้ 5% ค่ะ ก็จะมาเขียนสูตรในช่องส่วนลดนะคะ สูตรที่เราจะใช้ก็คือ if นะคะ ในส่วนของช่อง logical test นะคะ เราก็จะเลือกไปที่จำนวนคงเหลือในสต็อกนะคะ แล้วก็จะกำหนดตามเกณฑ์ของเรานะคะ ว่าถ้าสินค้าเนี่ยเหลือมากกว่า 300 ชิ้นนะคะ ก็จะทำการลด 10% แต่ถ้าเกิดว่าข้อมูลเป็นเท็จนะคะ ก็คือสินค้าเนี่ยเหลือน้อยกว่า 300 แต่ก็มากกว่า 200 นะคะ เราก็จะกำหนดตามเกณฑ์ของเราก็คือลดให้ 7%ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลที่ได้นะคะ มันยังเป็นเท็จอยู่ ก็คือมันน้อยกว่า 200 แต่มันก็ยังมากกว่า 100 นะคะ ก็จะเป็นเกณฑ์ที่ 3 นะคะ ก็คือถ้ามากกว่า 100 จะลดให้อยู่ที่ 5% ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอันไหนที่มันเข้าเงื่อนไขเลยนะคะ ก็คือสินค้าเนี่ยมีน้อยกว่า 100 ชิ้นนะคะ เราก็จะขายในราคาปกตินะคะ ก็คือจะไม่มีส่วนลดนะคะ เราก็จะใส่เป็นเลข0ข้างหลังไปเลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาให้แบบนี้ ก็คืออันนี้สินค้ามันน้อยกว่า 100 ชิ้นนะคะ เรามาลองดูอันอื่นกันบ้าง อันนี้นะคะ สินค้าในสต็อกเนี่ยเหลืออยู่มากกว่า 100 ชิ้นนะคะ ก็คือสินค้ามากกว่า 100 ชิ้น แต่ว่าไม่ถึง 200 นะคะ ก็จะมีส่วนลดอยู่ที่ 5% นะคะ จะแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็กดไปที่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะกลายมาเป็นเปอร์เซ็นต์ให้แบบนี้ แล้วเราก็สามารถเลือกดูได้นะคะว่าสินค้าตัวไหนเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่ มันมีส่วนลดให้หรือเปล่านะคะ จะเห็นที่ A1 นะคะ มันมีสินค้าเหลืออยู่ 100 ชิ้นใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่มีส่วนลดนะคะ ก็เพราะว่าเรานะคะกำหนดว่า สินค้าต้องมากกว่า 100 ขึ้นไปนะคะ พอเหลือ 100 ชิ้นเนี่ยก็เลยไม่มีส่วนลดนะคะ ต่อมาเป็น A2 นะคะ A2 ก็เหลือ 155 ชิ้นก็จะมากกว่า 100 คือลด 5% นะคะ ค่ะ ก็สามารถดูอันอื่นต่อได้นะคะ ถ้าอยากลองดูแบบเทียบ หลังจากนั้นนะคะ พอเราทำเสร็จแล้วเราก็สามารถลบข้อมูลที่เราใส่ไว้เมื่อกี้ได้ เพราะว่าเราใส่สูตรเสร็จแล้วนะคะ อันต่อไป ราคาขายหักส่วนหลังหักส่วนลดนะคะ เราก็จะเลือกใช้สูตรนะคะ เท่ากับแล้วก็เลือกไว้ที่ราคาขายจริงนะคะ แล้วก็ไปคูณกับส่วนลดที่ได้นะคะ ก็คือ แล้วเราก็จะลบ 1 ตรงส่วนลดนะคะ เพื่อที่จะให้รู้ว่าราคาหลังหักส่วนลดแล้วเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่นะคะมาดูอันนี้นะคะ อย่าง A7 นะคะ ก็ราคาขายเนี่ยจะอยู่ที่ 70 นะคะ แล้วก็มีส่วนลด 5% นะคะ ก็ราคาขายหลังจากหักส่วนลดนะคะ ก็จะเหลือที่ 66.5 บาทนะคะ มานะคะ เราก็จะมาดูราคาส่วนลดกันว่าถ้าเราขายสินค้าที่มันเหลือในสต็อกทั้งหมดนะคะ พร้อมกับให้ส่วนลดเนี่ย เราจะเสียไปเท่าไหร่นะคะ กับส่วนที่เราให้ส่วนลดไปนะคะ เราก็เอาราคาขายสินค้าคงเหลือนะคะ ไปคูณด้วยส่วนลดค่ะ ก็จะได้ออกมา ส่วนลดที่เราจะเสียไปทั้งหมดอย่างของ A7 นะคะ ก็จะอยู่ที่ 497 บาทค่ะ แล้วก็ในราคาสุทธินะคะ ก็จะมาจากราคาขายสินค้าคงเหลือนะคะ ลบด้วยส่วนลดนะคะ ก็จะได้ออกมา จะเป็นราคาที่เราจะขายได้นะคะ ถ้าเราให้ส่วนลดไปนะคะ ในประมาณการยอดขายรวมนะคะ เราก็จะเอาราคาขายรวมนะคะ มารวมกับราคาสุทธิที่เราคาดว่าจะขายสินค้าคงเหลือได้นะคะ ก็มาบวกกัน ก็จะได้ออกมานะคะ ก็เป็นการประมาณยอดขายรวมของเรานะคะ ว่าถ้าขายหมดเนี่ยก็จะได้ประมาณเท่านี้นะคะ ต่อมาเป็นสถานะการผลิตนะคะ อันนี้เราก็จะดึงข้อมูลมาจากตารางที่เราทำในชีตแรกนะคะ ชีตข้อมูลเราจะใช้สูตร VLOOKUP นะคะ แล้วเราก็จะเลือกไปที่ไอจำนวนคงเหลือในสต็อกนะคะ เพื่อที่จะเอามาเช็คว่าเข้ากับเงื่อนไขที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะคะ แล้วเราก็จะคลุมตัวที่เราเลือกไว้ แล้วก็อย่าลืมกดตัวล็อกนะคะ แล้วเรานะคะก็จะเลือกไปที่แถวที่ 2 นะคะ ก็คือให้โชว์ข้อมูลของแถวที่ 2 เป็นรายละเอียดนะคะ แล้วก็จะเลือกไปที่ เลือกที่ approximate match นะคะ ก็คือการหาค่า VLOOKUP แบบใกล้เคียงนะคะ ที่เราเลือกเป็น approximate match นะคะ ก็เพราะว่า ข้อมูลนะคะมันอาจจะไม่ตรงกับในตาราง 100% นะคะ เพราะว่าเกณฑ์ที่เรากำหนดนะคะ มันมีอยู่แค่ 3 เกณฑ์ เราก็เลยเลือกเป็นให้มันแสดงผลใกล้เคียงนะคะ ถ้าเป็นการ lookup แบบตรงนะคะ ก็อาจจะทำให้มันหาค่าไม่เจอนะคะ เราก็เลยเลือกเป็นให้หาค่าใกล้เคียงแทนนะคะ ให้มัน โชว์ข้อมูลออกมานะคะ ของ A7 นะคะ สต็อกมี 142 ชิ้นนะคะ ก็โชว์ว่าสินค้าเพียงพอนะคะ ถ้าเราลองดูตัวอื่นนะคะ ก็สามารถกดเลือกดูได้เลย อย่างของ A โอเค A6 นะคะ ก็จะเห็นว่ามีสินค้าอยู่ในสต็อกตอนนี้นะคะ อยู่ที่ 8 ชิ้นนะคะ ก็จะแสดงข้อมูลว่าให้ผลิตสินค้าเพิ่มด่วนค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาใส่สีตรงช่องสถานะนะคะ เพื่อที่ให้มันดูง่ายขึ้น ดูชัดเจนขึ้นนะคะ เราก็จะเลือกไปที่ conditional formatting นะคะ ตรงนี้ แล้วก็เลือกไปที่ highlight cell rule นะคะ แล้วเลือกไปที่ tag dot contrast นะคะ เพื่อที่จะ highlight cell นะคะ อย่างเซลล์นี้นะคะ เราก็จะพิมพ์ไปว่า ผลิตสินค้าเพิ่มด่วนนะคะ แล้วเราก็จะเลือกไปที่ custom format นะคะ เพื่อที่จะมาเลือก เป็นเหมือนเป็นเลือกเป็นสีนะคะ ที่เราจะใช้นะคะ ก็อย่างอันนี้นะคะ เราก็จะให้ พื้นหลังเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็เลือกฟอนต์เป็นสีขาว แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะคะ มันก็จะ มาไม่ขึ้นสีใช่ไหมคะ แล้วก็จะทำวิธีการเดิม ก็จะพิมพ์ข้อความ ข้อความตรงนี้ต้องพิมพ์ให้เหมือนกับ ที่เรา ใส่ไปแบบเป๊ะๆนะคะ แล้วก็จะทำการเลือกสีค่ะ แล้วจากนั้นก็กดโอเคได้เลย แล้วก็เราจะลองดูอีกอันนึงนะคะ โอเค ก็คือเตรียมผลิตเพิ่มนะคะ ทำวิธีการเดิมเลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะมาลองเล่นดูนะคะ เราก็จะมาทำการปรับตารางนะคะ ตกแต่งตารางให้มันดูง่ายขึ้นนะคะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะทำการ copy ทั้งหมดนะคะ สูตรทั้งหมดเพื่อที่จะลากลงมานะคะ เพื่อที่จะว่าเราสามารถที่จะเปรียบเทียบตารางได้นะคะ ตารางข้อมูล แล้วก็จะเอาลงมาสัก 10 คอลัมน์ 10 ตารางนะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกดูได้ มาข้อมูลก็จะเปลี่ยนตามที่เราเลือกนะคะ และปัญหาที่เราเจอนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อเราลบออกไปนะคะ ตรงส่วนที่เป็นแสดงข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นตัว NA หมดเลย ก็จะเห็นว่ามันดูไม่สวย แล้วมันก็ดูอ่านยากนะคะ เราก็จะมาแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ โดยการที่เราจะลองลบบรรทัดแรกออกก่อน สำหรับข้อมูลที่เป็น NA นะคะ เราจะทำการซ่อนโดยใช้สูตร if NA นะคะ ในการตรวจสอบนะคะว่าเซลล์นี้เนี่ยมีค่าเป็น NA ไหม ถ้าเกิดว่ามีค่าเป็น NA นะคะ ก็จะให้แสดงว่าเป็นค่าว่างนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีนะคะ ก็จะทำให้รันสูตรตามตอนแรกที่เราใส่สูตรไว้เลยนะคะ แล้วก็จะทำกับทุกข้อมูลเลยนะคะ ทุกอันเลยที่เราใส่ไว้ จะใช้สูตร if NA เหมือนกันหมดเลยนะคะ จากเราแก้มาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีบางอันเนี่ยที่มันจะขึ้นเป็น value นะคะ ก็คือเราจะใช้เป็น if นะคะ อย่างในเซลล์นี้นะคะ เราก็จะใช้เป็น e5 นะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นค่าว่างนะคะ เราก็จะให้แสดงให้มันเป็นแสดงว่าเป็นค่าว่างแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำขอบเป็นขอบเส้นนะคะ ให้มันแบบว่า ดูได้ว่าเราอะทำใส่สูตรถึงตรงไหนนะคะ ก็เดี๋ยว อย่างนี้นะคะ ก็สามารถใส่ลงไปได้แล้วก็ลอง รันดูได้นะคะว่าข้อมูลจะแสดงออกมาแบบไหนนะคะ ค่ะก็หวังว่า คลิปนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะคะนำไปต่อยอดได้นะคะ ขอบคุณค่ะ